บักนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง STYLE BUCK นะครับ พอดีซื้อที่ไว้ที่สามโคก เดี๋ยวจะพาไปดูที่ที่ใหม่ เดี๋ยวเราจะลองทำคอนเทนต์การตกแต่งที่แบบอาณาจักรของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่อาณาจักรอนันต์ทรัพย์ของผมแล้วนะฮะ เนื้อที่กว่า สี่ ไร่นะฮะ ที่นี่มีบ้าน สิบ หลังที่ทำเสร็จหมดแล้วนะ หนึ่งโกดังแล้วก็สามโรงจอดรถ โกดังผมก็จะ renovate นะ renovate เป็นสไตล์แบบอ่าเมทัลชีทสีดำนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบ้านว่าแม่อยู่หลังไหนลุงอยู่หลังไหน คนงานอยู่ตรงไหนตรงไหนเอาออกบ้าง หรืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโกดังนะฮะ โกดังของผม
Okay.
ตรงนี้นะฮะจะเป็นอ่าเป็นศาลพระภูมิเก่านะครับ ก็เป็นศาลรห้าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวออกนะฮะ ฝั่งนู้นนะเนี่ยฝั่งที่เห็นขวามือนะฮะก็จะเป็นออฟฟิศสำนักงานผมนะขวามือเป็นโรงรถผมก็จะเดี๋ยวอันนี้ทุบออกนะฮะจะขึ้นศาลพระภูมิไปตรงมุมขวามือตรงนี้นะครับ ส่วนออฟฟิศที่ผมจะ renovate ออกมานะฮะ เดี๋ยว renovate ออกมาครับนี่ renovate นะฮะนี่ออฟฟิศที่ผมจะ renovate ใหม่นะคล้ายๆกับอนามัยอยู่เหมือนกันนะครับ งานของผมก็จะเกี่ยวกับการที่ทำเหล็กมือสองนะฮะเหล็กเก่าเหล็กใหม่ผมก็จะไปเหมามาตามร้านของเก่าตามร้านที่แบบว่าเขาเลิกกิจการไปนะครับ ก็เอามาขายต่อเอาไปส่งให้ลูกค้านะครับนี่งานผมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับที่ผมจะ renovate เป็นโรงอาหารนะฮะของพนักงานนะฮะของคนงานนะฮะมาทำครัวกันอยู่ที่นี่เลยนะเรามาดูอันนี้เป็นบ้านหลังจะได้เป็นหลังหลังสองก็ได้นะหนึ่งสองสามนี่หลังที่สามนะฮะหลังนี้จะเป็นหลังสีฟ้า
Okay.
ผมจะให้ลุงนะฮะให้ป้าอยู่นะติดกับแม่นะฮะลองมาดูนะลองดูบรรยากาศหลังนี้ก็เดี๋ยวจะทาสีใหม่นะฮะเก็บสีหลังคาใหม่หมดเลยนะครับผมครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นด้านหลังนะหลังโกดังเนี่ยเดี๋ยวให้ดูโกดังก่อนดีกว่าโกดังเนี่ยอันนี้คือไม่ใช่ของผมนะเดี๋ยวเป็นของคนงานเก่าเขาของเจ้าของเก่าเดี๋ยวเขาจะขนของออกแล้วเดี๋ยวผมคุยกับซินแสมาแล้วเบื้องต้นนะฮะเขาบอกว่าไม่ควรที่จะแบบให้ใครมาพักหรือว่าทำห้องน้ำอยู่ตรงโกดังเดี๋ยวผมทุบออกเลยนะเดี๋ยวให้มาดูโกดังว่ามีอะไรบ้างครับนี่ส่วนของโกดังนะฮะโกดังเนี้ยเจ้าของเขาบอกว่าสร้างเพื่อสร้างปีหลังห้าหกนะฮะตอนน้ำท่วมปีห้าสี่หนักเหมือนกันที่ปทุมคนเขารู้กันดีนะคนปทุมแต่นี่สร้างปีห้าหกหลังจากน้ำท่วมแล้วนะครับก็ไว้เก็บของแต่ว่ามันไม่เหมาะกับงานของผมผมเนี่ยเดี๋ยวจะรื้อออกเลยรื้อโกดังออกแล้วก็ตัดคานตรงนี้นะฮะทุบห้องน้ำทุบตรงนู้นด้วย ทุบอาคารนะฮะตรงรถเนี่ยเดี๋ยวทุบออกอาคารแบบตัดแต่งใหม่นะ ครับผม
Time to get serious.
ส่วนนี่ บ้านพักคนงานก็เดี๋ยวทิ้งเลยนะครับเพราะว่าทางสินแสบอกว่าเดี๋ยวมันขวางทางทางเงินนะเดี๋ยวทุบทิ้งสองหลังติดกันนะเดี๋ยวทุบทิ้งหมดเลย อันนี้เป็นส่วนของหลังของแม่นะที่คุยแล้วแม่เขาเป็นคนเลือกเองเดี๋ยวเอาให้แม่เนี่ยอยู่หลังนี้เดี๋ยวเราก็เริ่มรีโนเวทเก็บสีไปพร้อมๆกันแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยวันนี้มีผู้รับเหมา
Okay.
เป็นช่างพ่นสีหลังคาเข้ามาแล้วเข้ามาเช็คงานเคลียร์งานทำหลังคาแล้วนะครับผมเนี่ยตอนแรกหลังคาเป็นสีนี้ฝั่งเนี้ยพ่นสีเดียวกันกับตรงสำนักงานออฟฟิศของผมที่ผมอยู่เนี่ยด้วยอีกหลังหนึ่งออฟฟิศด้วยแล้วก็ที่พักผมด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพ่นเป็นสีเดียวกันนะครับครับอย่างเช่นนี้ฮะกองเหล็กก็เป็นกองเหล็กที่ผมทำอยู่แล้วนะ ทำอยู่แล้วทำแบบว่าเออเนี่ยอันนี้เป็นของที่ผมมีก่อนหน้านี้มันจะเป็นเหมือนเป็นฉากกั้นนะเป็นที่กั้นผมรื้อออกไปนะตรงนี้เป็นโรงรถเก่านะ ตรงนี้ผมจะทำเป็นโกดังนะครับทำโกดังเหมือนแบบรับทรัพย์นะ ปากแบบ อ่าเป็นโกดังไว้เก็บของแล้วก็รับทรัพย์จากด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยพื้นที่สุดแค่ตรงหลังนะแผ่นแผ่นเมทัลชีตข้างหลังจะเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะของผมเริ่มจากตรงนั้นมานะครับก็อาจจะทำโกดังนะเริ่มยาวมาจากทางซ้าย นี่ครับบ้านพักคนงานก็จะเก็บไว้นะฮะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างครับพื้นที่สี่ไร่นะอันนี้ก็จะทุบออกเหมือนกันนะหลังนี้ก็จะทุบออกอยู่เหมือนกันหลังนี้เก็บไว้นะฮะนี่ให้เดี๋ยวให้ดูพื้นที่ด้านด้านด้านในพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะฮะเนี่ยก็จะทุบทุบอยู่แล้วนะตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะครับโล่งยาวเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่พักของผมนะพร้อมกับเป็นที่พักของเพื่อนทีมงานทุกคนที่อ่า STYLE BUCK นะฮะว่าผมไปทำเป็นเหมือนแบบเป็นช่องของผมเล็กๆนะเดี๋ยวไปดูที่ทำงานของผมกันเดี๋ยวไปดูที่สำนักงานผมเลยครับไป พูดไม่รู้เรื่องแต่ละอันเอาเสียงนู้นใส่เสียงนี้เสียงนี้ใส่เสียงนู้นได้ปะ
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
โซนนี้ถ้าผมตั้งใจไว้เนี่ยถ้ามีสักสามสี่ล้านนะผมจะทุบออกแล้วทำบ้านแต่ตอนนี้พักก่อนนะเดี๋ยวขอหาเงินก่อนก็เดี๋ยว renovate เอานะฮะ renovate นี่ฮะหลังคาตรงนู้นสีม่วงๆนะที่ผมจะทำเป็น สำนักงานของ STYLE BUCK นะฮะไม่เกี่ยวกับออฟฟิศอนันต์ทรัพย์นะเป็นช่องของผมเลย STYLE BUCK เดี๋ยวไปดูกันว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างไปตรงนี้ไว้จอด Fortuner เดี๋ยวอาจจะทำใหม่นิดหน่อยนะครับจอดรถ Fortuner ทางเข้าข้างหลัง มุมนี้ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำพื้นใหม่ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นโต๊ะไอ้นี่ โต๊ะสนุกทำโต๊ะสนุกหรือคน request แบบเพื่อนมาสังสรรค์ก็แทงสนุกไปตรงนี้เป็นโซฟานะฮะอันนี้เป็นโซนตรงข้างในถ้าเข้ามาอีกโซนนึงอาจจะทำเป็นที่กั้นหน่อยไหมหรือว่าไม่ต้องทำอาจจะเป็นม่านนะ อาจจะเป็นม่านปิดหน่อยแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นโต๊ะทำงานเนี่ยทุกคนจะทำงานกันอยู่ตรงนี้เป็นโต๊ะคอมโต๊ะตัดต่อห้องตัดต่ออะไรจะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับส่วนตรงนี้ห้องก็อาจจะให้เป็นห้องของตากล้องให้ตากล้องเรานะให้มึงนอนมึงนอนตรงนี้เลยในห้องนี้นะ
ไม่ขนามือพี่เลย
ก็เดี๋ยวจะ renovate ทำสีใหม่เก็บทุกอย่างนะทุบกำแพงอะไรออกหมดนะครับแล้วห้องน้ำก็เดี๋ยวจะ renovate ใหม่นะครับส่วนผมเดี๋ยวอยู่ข้างบนเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นห้องแบบไหนกันครับผม บันไดก็ส่วนบันไดนะนี่บันไดผมก็จะสลับฝั่งเอาฝั่งนู้นมาขึ้นเป็นฝั่งนี้นะฮะ ขึ้นมาข้างบนนะ เดี๋ยวนะกูไม่ได้กดสั่งกาแฟไปหรอ อย่าหาทำมันบอกว่าคนขับไม่ว่าง ครับอันนี้ก็คือส่วนของข้างบนนะฮะตรงนี้ผมก็จะทำเป็นสองห้องนอนนะโดยห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องของผมเองนะเริ่มจากตรงนี้เลยโอ้ลมเย็นมากเลยอะนะเป็นพื้นที่ของเรานะฮะ ก็เดี๋ยว ระเบียงข้างนอกก็เดี๋ยวอาจจะรีโนเวทนะปรับอาจจะทำเป็นห้องกระจกใสปลูกต้นไม้อะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมอยู่เองนะส่วนตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นห้องนอนของเพื่อนอีกห้องนึงอาจจะทำเป็นห้องนอนของเพื่อนห้องนี้ห้องนึงนี่มุมนี้
Okay.
ส่วนตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นโซนแบบว่าไว้ปาร์ตี้ hang out มีโซฟานะ มีห้องน้ำข้างบนอาจจะมี sink มีอะไรมาไว้ตรงนี้ไว้แบบปาร์ตี้ข้างบนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ ข้างนอกก็มันมีพื้นที่โล่งอ่ะอันนี้คือบ้านหลังที่เราอยู่กันนะมีพื้นที่โล่งก็เดี๋ยวให้คนงานเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวให้ตากล้องปลูกกัญชาแล้วกันนะปลูกไว้ไว้ทำอะไร ไว้กินเองไว้ดูดเองไว้ดูดเอง ก็เดี๋ยวคุยกับทางซินแสแล้วอาจจะต้องย้ายนะย้ายศาลพระภูมิมาไว้ตรงแถวประตูนะครับ อันนี้พื้นที่ข้างหน้าโล่งมากจริงๆตั้งใจจะทำเป็นสระว่ายน้ำด้วยแต่ว่างบยังไม่มีก็เอาไว้แบบนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูกันเดี๋ยวขอคุยกับทาง interior แล้วก็สถาปนิกก่อนว่าจะให้เป็นรูปแบบไหนนะฮะก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะอาณาจักรใหม่ของผมพื้นที่สี่ไร่นะครับก็อาจจะ มีบางหลังก็ทุบทิ้งบ้างบางหลังก็ต้อง renovate เดี๋ยวเราก็มาดูความคืบหน้าว่าผม renovate ไงผมก็จะคอยอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศกันหน่อยเป็นส่วนที่ผมอยากจะทำเป็นสำนักงานอนันต์ทรัพย์ไว้แบบว่าให้ผู้ใหญ่เขามาคุยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับไปโอเคครับนี่คือเป็นส่วนของออฟฟิศอนันต์ทรัพย์นะผมก็ตั้งใจว่าจะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ จะ renovate ตรงนี้ใหม่นะเดี๋ยวรื้อฝ้าออกหมดเลยเนี่ยรื้อฝ้าข้างบนแล้วก็เดี๋ยวทาสีเน้นเป็นโทนดำนะครับอันนี้เป็นภายในอันนี้จะเป็นแบบโซนห้องประชุมห้องทำงานของผมจะอยู่ข้างในนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูห้องทำงาน นะห้องทำงานของผมก็จะเน้นเป็นมีโซฟาหนึ่งตัวมีโต๊ะทำงานเดี๋ยวเรามาดูคืบหน้าเดี๋ยวผมก็จะลงให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าแบบว่าวันนี้มาทำงานหาแบบงบประมาณเท่าไหร่ในการทำงานนะครับนี่นะฮะส่วนห้องข้างนอกเนี่ยผมจะทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหมือนว่าของแบบ ของแบบของโบราณหรือว่าของวัตถุมงคลที่ผมตั้งใจจะทำจริงๆผมเป็นคนดูดวงนะเดี๋ยวผมดูได้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะทำข้างนอกเป็นแบบแบบไว้ให้แบบคนมาดูดวงแล้วก็เดี๋ยวผมมีของดีให้ดูผมให้ดูอะไรนี่ฮะงาช้างงาช้าง เป็นงาช้างรูปพระพิฆเนศนะครับทำจากงาช้างแท้ๆเลยนะครับอันนี้ทำจากงาช้างแท้ๆเลยเนี่ยผมแบบมีเยอะมากเดี๋ยวอยู่ที่ร้านเก่าแต่ผมมาตอนนี้ผมแบบว่าบูชามาเบื้องต้นอันนี้เป็นงวงช้างเผือกนะ งวงช้างเผือกนี่คือเก็บไว้ดีเพราะแบบที่ความเชื่อนะผมเป็นผมที่ผมเป็นคนที่ค่อนข้างศรัทธาแล้วก็บูชาในในช้างมากๆเลยนะในบูชาในช้างมากๆนับถือช้างมากๆก็ ทั้งสักทั้งอะไรก็บูชามาหมดเลยเดี๋ยวว่าจะทำห้องเนี้ยให้เป็นห้องเหมือนแบบว่าเป็นห้องแบบรับรองลูกค้าแล้วก็มีวัตถุมงคลเต็มไปหมดเลยนะครับอาจจะเป็นอีกช่องนึงอาจจะเป็นอีกรายการนึงเช่นรายการ Luxury อะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเป็นเกี่ยวกับพวกวัตถุมงคลล้วนๆไปมูที่ไหนมูแล้วปังไงผมเนี่ยสายมูอยู่แล้วนะก็ฝากติดตามคนที่แบบเป็นสายมูก็ติดตามได้นะครับ ครับนี่ก็คืออาณาจักรอนันต์ทรัพย์ของผมนะพื้นที่สี่ไร่นะครับก็เป็นทรัพย์สินก้อนแรกของผมนะเป็นหนี้เลยแหละอ่าเป็นหนี้ก้อนใหญ่ของผมแต่ผมก็เหมือนแบบว่าการเป็นหนี้ก็ทำให้เราเหมือนแบบมีแรงผลักดันที่จะขยับขึ้นไปนะก็เลยอยากมีช่อง YouTube เป็นของตนเองนะมาถ่ายทำความคืบหน้ามาดูการก้าวหน้าของตนเองแล้วก็ให้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับน้องๆที่ใครที่แบบว่าอยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะวันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้สำเร็จหรือว่าไม่ได้รวยอะไรผมก็พออยู่ตัวได้นะครับก็อยากจะเหมือนว่าได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยพอมาอยู่รวมกันเนี่ยมันรู้สึกว่าผมอ่ะก็ได้ช่วยเหลือแบบญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนให้มีงานมีอะไรให้มาทำร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามช่อง STYLE BUCK ไว้ด้วยนะผมก็จะลงความคืบหน้าลงแบบว่ารีโนเวทสำนักงานออฟฟิศบ้านแต่ละหลังเป็นยังไงงบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตกันเลยว่ามันจะไปที่ทางไหนนะครับก็ฝากติดตามช่อง STYLE BUCK ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมพบกับผมในบัคช่อง STYLE BUCK ในคราวหน้าใน อี พี หน้านะฮะ อี พี ถัดไปนะครับตอนนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย